จอดรถกินซ่ารังสิตชมสุดยอดรายการพิเศษสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงปะทะสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มเวทีวงต่อวงสองวงสองเวทีประชัน
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาหอดงานแล้วครับ งานกับบ่ได้พร้อมนะครับ ตอนนี้แต่ว่าเพิ่นเปิดขายบัตรแล้วครับ เนี่ยครับ หน้าทางเข้าครับ
ยิ่งใหญ่ทั้งเวที แสงสีเสียงสุดอลังการ
พี่หลาขายบัตรอยู่ครับ
เริ่มทำการแสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไป เอฟ ซีแฟนคลับเข้ามีนัดขบวนร่วมกันมาเบิ่งวันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตและลูกโซ่รับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม มันนี่อยู่ใกล้มาได้มันนี่ บัตรสองร้อยเจ็ดสิบพี่น้องครับ สองร้อยเจ็ดสิบครับ สองวงสองเวที มาเลยครับ อ่าพี่นิ้งมาเลยครับ โอ้ผู้บ่าวบ่มาเด้อมื้อนี้ ผู้บ่าวบ่มาเด้อมื้อนี้ <laughs>
อย่าถ่ายไปเด้ออย่าถ่าย
แค่เพียงเธอ ยังออกรันเว ความหักสอง
สวัสดีครับ
ยินดี
โอ้ฮอดโดนไหม
วันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่า
มันจะมาแต่หาโมงหรือมาบ่ได้ พี่สวัสดีครับ
ต้องรีบถ่ายนะเดี๋ยวดังมาถ่ายไม่ได้
รังสิตและเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญชมรายการพิเศษกับคอนเสิร์ตใหญ่สุดมันสุดอลังการยกมาหมดค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสองวงสองเวทีประชันสนุกสนานมันเสดิร์ด
เอ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ คนเริ่มหลายแล้วครับพี่น้องครับ
เอฟ ซี แฟนคลับคุ้ม
อิหยังนี่อิหยังนี่คือส่งวุ่นวายเดี๋ยวฟังนี่
สุดคุ้ม เวทีที่หนึ่งชมสุดยอด
จังใดนี่ คือเป็นวุ่นวุ่นวายวายเดี๋ยวฟังนี่
เอาน้อย โดยหนุ่มโจโจมนินอุ๋งอิงออมแอมเพชรบ้านแพงสู้สายใจออม
พ่อพ่อแม่แม่มารอเต็มเลยพี่น้อง ธรรมดาแล้วมันนี่สองวงครับ
โดยพระเอกหนุ่มศิวดลหมิวรัชดาธรอมแอมอธิพรฮอตดี้ทวีศักดิ์
สองร้อยเจ็ดสิบพี่น้องครับ
อนุโมทนาบุญน้ำครับแม่
ฮักแอมมรัญญาไรล้นทีมงานพระเอก
สาธุ
อิหยังอ่ะ
นางเอกตลกโฆษกนัก
ขายบัตร
สร้างผ้าใหญ่
ร้อง
บัตรมัน
กับเพิ่น
ดาวรุ่งหนุ่มสาวดาว
สามสิบ
หืม
เสียงแดนเซอร์เต็มเวที
บัตรบ้านนี้ล่ะ
อ๋อ
หลายร้อยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งฉากเวทีแสง
บ่ได้ไปไหม อีหลี
ไป
สีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวสวยงามตระการตาวันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตเริ่มทำการแสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไป
ลางานบ่ได้บ่ได้ลางาน สามสิบผู้ใดหยุดเดี๋ยวนี้ ราชการบ่มีผู้ใดหยุดเด้ หยุดก็หยุด สามสิบไหม
รับประกันคุณภาพ
สิไปจังได สามสิบมันเป็นมันหยุดใครอยู่ อืม
ราชการยศสองมือสามสิบสามเอ็ดสามเอ็ดสามหนึ่ง
อืมหยุดซำนั้นตัวหยุดเท่าที่เขาหยุดให้ส่วนตัว บ่สามสิบบ้านอีหลานเนาะบ่ได้ไปซั่นดอก สามเอ็ดก็คืออยู่
บอกกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีวันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินัซ่ารังสิตชมสุดยอดรายการพิเศษสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงปะทะสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มเวทีวงต่อวงสองวงสองเวทีประชันยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการเริ่มทำการแสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไป
สามสิบมันบ่แม่นวันหยุดเนาะ จักสิไปจั่งใดล่ะ สวัสดีคร บ ซื้อบัตรเลย
เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามีบัตรมามวนชวนกันมาเบิงวันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตแรกหลุดโลกรับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วย
ให้ดูบรรยากาศหน้างานครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บัตรสองร้อยเจ็ดสิบครับ ตลาดกินซ่ารังสิตครับ อยู่ตรงข้ามกับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับมาเลยพี่น้อง ตอนนี้ห้านบ่ทันแล้วครับ ห้าน ห้านลำเพลินโชว์บ่ทันแล้ว อีหลาก็ขายบัตรอยู่พี่น้องมาเด้อ นี่มาเร็วก็สิได้ซื้อบัตรกับอีหลาครับ พี่โชคเป็นคนขายบ่ พี่โชคขายบ่
ไปใส่ละละบ่มีซ่องติ
อ๋อ อันนี้ขายบ่นี่เรื่องใดนี่
บ่มีซ่องบ่
ซ่องซ่องมัน
เออเอาซ่องใส่น้ำแน่
ซ่องน่าสิเบิดแล้วล่ะแม่
ใส่เบิ่งแหน่อิหยังนี่
อะไรเฮ็ดจังไดอันเอาไป
โอ้ ได้สติกเกอร์พร้อมพี่น้องมาเอาครับนี่ผู้ใดอยากได้ นี่
ซ่องเบิดแม่
พร้อมกับ
เออแล้วแล้วเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
พร้อมกับบัตร
นี่ละซ่องกับปลา
นี้ที่ลานจอดรถกินซ่า
มันใส่กันได้ซั่นติ
บ่แม่ก็เก็บไปเลย
รังสิต
รอบนี้พ่อซองผ้าป่าหมดเลย
บ่มีซ่องใส่มันมีกระเป๋าใส่
รายการพิเศษกับ
เอาใส่กระเป๋าก็ได้เก็บไว้ดีๆเอาไว้รอรุ่น
มาครับพี่น้องครับรวมทำบุญ รวมทำบุญกับลูกสาวครับรวมทำบุญกับลูกสาว
ว่าแต่อย่าให้เสีย ไว้รอรุ่น
ซี่เรคคอร์ดสองวงสองเวทีประชันสนุกสนั่น
เก็บไว้
ไม่อย่างน้อยทางนั้น
นำเสนอ เอฟ ซี แฟนคลับคุ้มสุดคุ้มเวทีที่หนึ่งชมสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยเสด็จคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็ม
ฮะ
ก็เอาเงินทอนแม่พ่อใหญ่นั่นไม่จำเราบ่ได้
โดย โจยมนิลอุ๋งอิ๋งอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงสู้สายใหญ่พร้อมสุรพลปะทะสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มเวทีนำโดยพระเอกหนุ่มบักศิวดลหนูรัชดาพรออมแอมอธิพรฮอตดี้ทวีศักดิ์ฮักแพงวรัญญารังพร้อมด้วยทีมงานพระเอกนางเอกตลกโฆษกนักร้องนักแสดงสาวรุ่นสาวดาวเสียงแดนเซอร์เต็มเวทีหลายร้อยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งฉากเวทีแสงสีเสียง
หมอนมาแล้วนะครับ สองเอ้ยน้อง
ไปแจกนักเรียน
สุดอลังการชุดโชว์รีวิวสวยงาม
ขัดแจกผู้ปกครองไปได้หลายอยู่
วันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตเริ่มทำการแสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไปแรกหลุดโลกรับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
ฮะ เลื่อนสอนนะเนี่ย เลื่อนสอนนะเนี่ย ตังก็ไม่ได้
บอกอีกครั้งย้ำกันอีกทีวันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้ที่
กินข้าวแล้วบ่
ลานจอดรถกินซ่ารังสิตชมสุดยอดรายการพิเศษสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงปะทะสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มเวทีวงต่อวงสองวงสองเวที
มาพี่น้องตอนนี้หกโมงกว่าแล้วครับ
ยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการเริ่มทำการแสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไปเอฟ
สองบ่ทันได้แจกเว้นบ่ อืมเพิ่งเอามาเนี่ยบ่ทันได้แจก
ซีแฟนคลับเข้ามีบัตรมามวนชวนกันมาเบิงวันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตแรกหลุดโลกรับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
มาเด้อพี่น้องนี่ครับ ราคาบัตรวันนี้ครับ บางคนอาจจะว่าเป็นอย่างคือแพงแต่มันมันสองวงพี่น้องครับสองเวทีสองเวทีครับนี่ครับผู้ใดอยากได้ครับ บัตรบ้านลูกสาวครับ วันที่สามสิบธันวา นี่ครับมีกี่แบบนะสามแบบสี่แบบใช่ไหมสามแบบ
สามแบบแต่ตอนนี้เหลือสองแบบ
นี่ครับตอนนี้เหลือสองแบบ
มีสติกเกอร์แถมน้ำเด้อเด้อ
นี่ครับ มีข้างหลังด้วยนะสติกเกอร์สวยๆด้วยนี่ครับ นี่ผู้ใดอยากได้ทุกแบบก็
สติกเกอร์มาใหม่เลยสวย
เอาเลยครับทุกใบครับ มีคำอวยพรจากลูกสาวด้วยด้านหลังตัวสีแดงนะ
ลานจอดรถกินซ่า
นี่ครับสีแดง
สิแกรเอนเตอร์เทนเมนต์
นี่
ชมรายการพิเศษกับ
นี่ครับ ผู้ใดอยากได้
ใหญ่
อยากได้แบบไหนเลือกเลยครับ
อลังการยก
คำขี้ข้านเลือกเอาเบิดเลยครับ อืม
ได้ได้ได้
อ่าขี้ข้านเลือกเอาเบิดครับ ถ้าเป็นผมผมบ่เลือกผมเออเอาเอาสั่งเลยพี่น้อง <laughs> ต้องเลือกครับมีสติกเกอร์ใหม่พร้อมพี่น้องงามๆ
บ่เดี๋ยวมีช่องกับฟ้า ไม่เอาช่องกับฟ้า ไอ้ตู้เมืองนี้มีช่องกับฟ้า
อิหยัง
ไอ้ตู้
อ๋อ
ลูกเองก็บ่ได้ เพราะว่าแม่หน่อยอ่ะย่างไปเขียนด้วยในเห็นแล้วก็เลยย่างไป
ไปแล้วลูกสาวจะไป check sound แล้ว
ถ่ายไว้เป็นหมอนก็ไล่ไป ถ่ายเสร็จปุ๊บ
ไปแล้วครับไป sound check แล้ว
ก็เลยมาลง ลงเสร็จก็ขับรถไปงานขับรถไปงานเสร็จปุ๊บ
อืม
ลูกสาวลงจากรถ
นี่ ผู้ลงผู้ลงรูปสี่หาเมื่อวาน
ก็เลยย่างไปนำลูกสาวไปข้างหน้า
อืม
อลังการชุดโชว์รีวิว
ไอ้แล้วแต่คนเห็นแต่บางคนเห็นเป็นเลขหนึ่งอะนะ
อืม
มันเป็นเลขห้อยหน้าห้อย
ผู้ลงผู้ลงสี่หาเมื่อวานนี่บ่หมานแม่นบ่สรุป โอ้ยนาย
เอาแค่นั้นแหละ
มันมันเป็นเรื่องปกติผู้ใดลงมักสิบ่ได้ด้วย อีหลี อืมที่ผ่านๆมาที่ผมลงหลายๆผมก็บ่ได้เด้ เขาพากันถือกันตึมมันก็บ่ถือนำเขาเด้
รู้เลยว่าผู้หนึ่งรู้สึกยังไง
เออ
ไหนล่ะ
แม่นมันเป็นจั่งซั้นล่ะลงไปบ่เขาถือถือกันแซวซะแซวซะ
คนลงเหนียว
เออ มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นสัจธรรม ของเรื่องนี้อยู่แล้ว <laughs>
เอานอนมาบ่ไม่นอน
บ่ได้ฮอดมานั่งเครื่องอยู่บ่ชั่วโมงกว่าๆ พี่น้อง เอฟ ซี หลายหลายพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ครับเต็มเลยครับ นี่ฮะ อืม มันเปิดขายบัตรครับ
ต่อวงสองวงสองเวทีประชันยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการ
มาครับมาครับพี่น้อง
หกโมงเย็นเป็นต้นไป
โอเคครับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้ลูกสาวลูกสาวเข้าไป check sound แล้วครับพี่น้องเพิ่นก็สิปล่อยคนเข้าแล้วนะครับแม่นไป check sound ลูกสาวเช็คเริ่ม check sound แล้วครับมาเด้อครับมาเด้อสิได้เริ่มแล้วครับ สองวงอาจซับกันเล่นพี่น้องบ่ได้เล่นพร้อมกันเด้ บางคนบางคนอาจจะสงสัยเนาะสองวงเล่นจั่งใด ก็สิเล่นเทื่อละวงพี่น้องเล่นเทื่อละวงเออเล่นพร้อมกันก็จักสิฟังวงไหนล่ะ <laughs>
แม่กับขอมาแล้วแม่ก็บอกว่าเห็น
ไปแล้ว คงไม่ได้เจอครับ ต้องเข้าครับ แล้วมีอีกทางเดียวคือรอจนเลิกอะครับ
ไม่ได้ดูไง เพราะว่าถูกเลขกับน้องไงเลยเอาของมาให้
วันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตแรกเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญชมรายการพิเศษกับคอนเสิร์ตใหญ่สุดมันสุดอลังการยกมาบทค่ายเพลง
จะไปทำงานเหรอครับ อ๋อเดี๋ยวรอน้องสักพักหนึ่งก็ได้ครับ น้องไป เช็คเสียงครับ
ใส่ซองให้เขา
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสองวงสอง
เอาเอาอย่าง
เพื่อจะ
เวทีประชัน
เอาเงินให้ลูกสาว
ยก มันเสด็จเอฟ
ห้าสองไง
ซีแฟนคลับ
อ๋อ
เพิ่นถูกหวยกับลูกสาว
คุ้ม เวทีที่หนึ่ง
ไปหน้าเวทีก็
แม่ เอฟ ซีถูกหวยกับลูกสาวเพิ่นสิบ่เข้า
ยอดลำวงเตย เอาน้อยเพชร
บอกว่าจะซื้อกิฟต์มาให้เขาก็เลย
เพิ่นสิไปเฮ็ดเพิ่นสิไปเฮ็ดงาน
นำโดยหนุ่มโจยมนิลอุ๋งอิ๋ง
เพิ่นสิไปเฮ็ดงานก็เลยว่าสิเอาของมาให้
สู้สายใหญ่
เดี๋ยว
ติดตามตลอดนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีนี้ไปกางเต็นท์ป่ะ
นำ
ปีนี้ไปกางเต็นท์กันไหมเนี่ย
ไม่พลาดหรอกเดี๋ยวเขาไปเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยคนนี้
ปอมแปมอธิพรฮอตดี้ทวีศักดิ์ฮักแพงว
เดือน
ถ้าแม่หน่อยบอกวันนี้เขาก็ไปวันนี้ได้ครับเนี่ย
รัญญารับ
มาไม่ทันเมื่อกี้มาไม่ทัน
พระเอกนางเอกตลกโฆษกนักร้องนักแสดงดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์เต็มเวทีหลายร้อยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งฉากเวทีแสงสีเสียง
ไม่ได้ไปมันบอก ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป ซื้อยัง
ใช่
สุดอลังการชุดโชว์รีวิวสวยงาม
สั่งแล้วสั่งแล้ว อันนี้ไงครับ อืม
ไอ้ ที่ทำบุญใช่ไหม
ใช่ครับวันที่สามสิบเนี่ยครับบัตรบัตรเข้างานที่สามสิบ
แสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไปแรกลูโดรับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วย
อันนี้ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาทลุ้นรางวัล
ไม่ได้ไงเตรียมมาให้เขา
นะอ่าเดี๋ยว ถ้าให้ก็ต้องรอ เช็คเช็ค sound เช็ค
เข้าข้างหลังได้ไหม
ได้
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไม่พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาเด้อ